ธรรมหรรษาทัวร์ ไปครั้งเดียวเที่ยวแสวงบุญสามประเทศ อินเดียเนปาลพม่า นำท่านตามรอยบาทพระศาสดา นมัสการสังเวชนียสถานสี่ตำบล คือ ลุมพินีสถานที่ประสูติ เสาหินอโศก มายาเทวีวิหาร สะโบกขรณีเป็นที่สงสนานหลังมีประสูติการ พุทธคยาต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระแท่นวัชระอาสน์หรือโพธิบัลลังก์ สถานที่ประทับนั่งตรัสรู้ เจดีย์พุทธคยา พระพุทธเมตตา สารนาถ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ธรรมเมฆสถูป สถานที่แสดงปฐมเทศนา สาลวโนทยาน เมืองกุสินารา สถานที่ปรินิพพาน ปรินิพพานสถูป ปรินิพพานวิหาร มกุฏพันธนเจดีย์ สถานที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ บ้านนางสุชาดา แม่น้ำเนรัญชลา กรุงราชคฤห์ วัดเวฬุวันแห่งแรกในโลก ขึ้นเขาคิชกูฏ หลวงพ่อดำ มหาวิทยาลัยนาลันทา ล่องเรือแม่น้ำคงคา ชมท่าที่เผาศพ ซึ่งไฟไม่เคยดับ สี่พัน กว่าปี ชมเมืองพาราณสี แสวงบุญเมืองสาวัตถี บ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี บ้านองคุริมาน ยมกปาฏิหาริย์ วัดพระเชตวันมหาวิหาร พระคันธกุฎีประจำฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาว ที่บอกว่า สิบเก้า การฝน สิบเก้า พรรษาที่พระพุทธองค์ได้ทรงจำพรรษายาวนานที่สุด ก็คือตรงจุดนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ สิบเก้า การฝน สิบเก้า พรรษา คันธกุฎีประจำฤดูฝนอยู่ตรงนี้นะครับ บินตรงสู่พุทธคยา แสวงบุญครบสูตร สี่ตำบล แปดพุทธสถานแล้ว ขากลับ แวะเที่ยวพม่าย่างกุ้ง ตามรอยพระเกศาธาตุ จากราชายตนะ ต้นเกต พุทธคยา สู่อุกระชนบท หรือตะโกง ย่างกุ้งในปัจจุบัน นมัสการพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ยิ่งใหญ่อลังการ
กลาบา สวัสดีครับ วันนี้รายการธรรมหรรษาทัวร์นะครับ พาท่านผู้ชมมาที่พระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากอง บรรจุพระเกศาธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระเจดีย์โบธาทาว ขอพรองค์เทพทันใจ พระนอนตาหวาน ปางช้างเผือกหาดูได้ยากในโลก พระใหญ่หินอ่อน โปรแกรมพิเศษไปครั้งเดียวเที่ยวแสวงบุญสามประเทศ อินเดียเนปาลพม่า ไปวันเสาร์กลับวันอาทิตย์ รวม แปด คืน เก้า วัน วิทยากรบรรยายโดย อาจารย์มหาธิวา ดอกเตอร์เบิร์ต ธรรมหรรษาทัวร์
ธรรมหรรษาทัวร์ได้จัดโปรแกรมไปท่องเที่ยวแสวงบุญนะครับ หลายโปรแกรมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมบินตรงไปกลับพุทธคยา เจ็ดคืนแปดวัน หรือ สิบ วัน ไปถึงทัชมาฮาลสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งในเจ็ดของโลกนะครับ พระราชวังอัคราฟอร์ตไปที่นิวเดลีเมืองหลวง หรือโปรแกรมไปแสวงบุญครบสี่ตำบลแล้วนะครับ พาท่านผู้ชมไปที่ถ้ำอาจันตาเอโลล่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลก หรือโปรแกรมไปแสวงบุญครบสี่ตำบลแล้ว เดินทางเจาะลึกไปยังประเทศเนปาล แดนภูผาหิมาลัยนะครับ หลายๆโปรแกรมนะครับ ต้องการที่จะไปเป็นหมู่คณะนะครับ เป็นครอบครัวญาติมิตรตั้งแต่ สี่ คนขึ้นไป จนถึงร้อยคน สองร้อย คนนะครับ ติดต่อสอบถามธรรมหรรษาทัวร์ได้ อิ่มบุญใจไปกับธรรมหรรษาทัวร์ครับ
บินจากสุวรรณภูมิผ่านย่างกุ้ง ลงพุทธคยาโดยสายการบินเมียนมาแอร์เวย์ ออกเดินทางทุกวันเสาร์ เริ่มวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคม ถึง สิบหก เมษายน ไปวันเสาร์กลับวันอาทิตย์ รวม แปด คืน เก้า วัน พิเศษร่วมงานบุญทอดกฐิน วัดไทยโพธิวิหารพุทธคยาอินเดีย สิบสองถึงยี่สิบ พฤศจิกายน เทศกาลสาธยายพระไตรปิฎกณต้นพระศรีมหาโพธิ์ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง เจ็ด ธันวาคม สามถึงสิบเอ็ด ธันวาคม แปดถึงสิบหก ธันวาคม สวดมนต์ข้ามปีที่อินเดีย ยี่สิบสี่ ธันวาคม ถึง หนึ่ง มกราคม ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถึง สี่ มกราคม สามสิบเอ็ด ธันวาคม ถึง แปด มกราคม เทศกาลมาฆบูชา สี่ถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สงกรานต์ แปดถึงสิบหก เมษายน พักโรงแรม ศูนย์ธรรมหรรษาและวัดไทย สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท พักโรงแรมมาตรฐานทุกคืน สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท อิ่มบุญอุ่นใจไปกับธรรมหรรษาทัวร์
ศูนย์สอง แปดแปดสี่ ห้าหกแปดสาม ถึงหก ศูนย์สอง แปดแปดสี่ ห้าหกแปดสาม ถึงหก ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเก้าสี่สี่ เจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเก้าสี่สี่ เจ็ดเก้าศูนย์